ล่าสุดกองทัพของสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าได้ฟื้นคืนชีพเรือรบซึ่งสามารถที่จะมีทั้งเทคโนโลยีล่องหนหรือว่าสเตลรวมไปถึงพัฒนาจากขีปนาวุธธรรมดาสามารถติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือไฮเปอร์โซนิกนักวิเคราะห์เปิดเผยว่าเรือล่องหนของโดนัลด์ทรัมป์ในครั้งนี้เขาหวังจะฟื้นคืนขึ้นมาเพื่อรับมือกับความท้าทายและอิทธิพลของรัสเซียและจีนที่มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในภูมิภาคแปซิฟิกค่ะขณะเดียวกันนะคะรัสเซียกับยูเครนยังคงชิงความได้เปรียบในเชิงพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์บริเวณแนวหน้าสมรภูมิการสู้รบมีการใช้ขีปนาวุธและก็โดรนพิฆาตโจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างหนักท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดเพื่อสร้างความได้เปรียบในสมรภูมิและก็สร้างความเดือดร้อนให้กับศัตรูมีรายงานจากกองทัพอากาศของยูเครนว่ารัสเซียเนี่ยส่งโดรนกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลำระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถสกัดเอาไว้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกลำแต่ก็ทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างทั้งในซูมีโอเดซาดานิโปเปตอฟคาคิฟเชอร์นิฮิฟโรงไฟฟ้าของบริษัทดีเท็กซ์ในโอเดซาเสียหายอย่างหนักบ้านเรือนกว่า สามหมื่นแปดร้อย หลังไม่มีไฟฟ้าใช้มีรายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อยหนึ่งคนสถานีไฟฟ้าสำคัญห้าแห่งในเชอร์นิฮิฟถูกทำลายประชาชนจำนวนมากขาดแคลนพลังงานและต้องเผชิญกับฤดูหนาวที่ยากลำบาก ส่วนสถานการณ์ในกรุงเคียฟก็ยังคงวิกฤตเพราะปัจจุบันเคียฟมีไฟฟ้าใช้เพียงครึ่งเดียวของความต้องการใช้ทั้งหมดหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ประชาชนบางส่วนค่ะเผชิญกับไฟฟ้าดับยาวนาน สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวันส่วนอุณหภูมิณเวลานี้ติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส การโจมตีอย่างรุนแรงนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่คณะผู้แทนของยูเครนกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาลับกับรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อหารือเกี่ยวกับแผนสันติภาพซึ่งประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็มองว่าการที่รัสเซียยังคงเดินหน้าทำลายระบบพลังงานในช่วงของฤดูหนาวเป็นการตอกย้ำชัดเจนว่ารัสเซียไม่ได้จริงใจที่จะเจรจาทางด้านการทูตเพื่อนำไปสู่การยุติสงครามเกือบสี่ปี ขณะเดียวกันก็มีความก้าวหน้าครั้งสำคัญของกองทัพสหรัฐในกองทัพเรือสหรัฐออกแถลงการระบุว่าเรือพิฆาตพื้นผิวน้ำอย่าง USS Zumwalt ซึ่งเป็นเรือพิฆาตขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพสหรัฐและมีเทคโนโลยีอำพรางสูงหรือเทคโนโลยีสเตลเพื่อลดการตรวจจับโดยเรดาร์และโซนาร์จนได้รับฉายาเรือรบสเตลหรือว่าเรือรบล่องหนได้เคลื่อนตัวออกจากอู่ต่อเรืออินกันส์ในรัฐมิสซิสซิปปีเพื่อเริ่มต้นกระบวนการทดสอบเดินเรือครั้งสำคัญเนื่องจากว่ามีการพัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วก็ปรับปรุงขนาดใหญ่นานกว่าสองปี หัวใจสำคัญในการพัฒนาครั้งนี้คือการถอดระบบปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ทั้งสองกระบอกออก รวมไปถึงระบบขีปนาวุธแบบดั้งเดิม แล้วก็ติดตั้งระบบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเข้าไปทดแทน โดยมีการติดตั้งท่อยิงขนาดใหญ่จำนวน สี่ ท่อ แต่ละท่อสามารถบรรจุขีปนาวุธได้ สาม ลูก รวมเป็น สิบสอง ลูก ทำให้เรือรบลำนี้สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินระยะไกลได้หลายพันกิโลเมตร ด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงถึง ห้า เท่า การปรากฏตัวรอบใหม่นะคะของเรือพิฆาต USS Zumwalt ถือเป็นการเปลี่ยนบทบาท จากการเป็นเรือปืนสนับสนุนชายฝั่งสู่การเป็นแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สำคัญอย่างยิ่งของกองทัพเรือสหรัฐ หากการทดสอบระบบและการยิงจริงประสบความสำเร็จจะถูกนำเข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐประมาณช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้หรืออย่างช้าต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งก็จะเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถป้องปรามในพื้นที่ความขัดแย้ง โดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่รัสเซียและจีนได้ขยายอิทธิพลมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ